เราไม่หามัน ถ้าเราไม่เดินหามันได้สไลด์อะทางถูกเลย
มิดเลยเนาะ
ผมเลยคว้าหางไม่ดี
เลข 7 ตัวเตยใช่
เอาเลยกำนันเอาให้ตรงดิ่งเลยนะตรงดิ่งเลยนะ
หรือไม่ใช่ว่าฉนวนหายหมดเนี่ย
ตรงดิ่งเลย ผู้ประกาศจุดเลยผู้เปลี่ยน
จุดเลย
มันเหมือนนั่นเนาะ มันบาด ไว้นี่
ตั้งตั้งตั้ง
เดี๋ยวชัดไปเหมือนกันนะโอเคลูกพี่ ตรง โอ้ตรงดิ่งเลยมัน ปี๊ด มาตัวใหม่เลย ตำกิ่งใหม่เสยอ่ะ
โอ้ประทานพรเนี่ยประทานพร
เดินออกไปพอดี
แน่นอนแน่นอน
รอดตัวใหม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพกาเมจะรูเปกิริสิขารตเตจันตลิเกวิมาเน ทีเปรัตเตจะคาเมตะดุวนะคหเนเกหาวตุหิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาทรกลาวิสเมยกคันทพนาคาติงอกันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาทโวเมสุนานตุ ธัมมัสสวนาคาโรอายัมภคันตาธัมมัสสวนาคาโรอายัมภคันตาธัมมัสสวนาคาโร อายัมภคันตา วันทิตวาอาจาริยปาทังเมตปาริยะสัมพุนทยายังสรพัทโทสังวินาสันติสิริเทพระอายุวิยังมะเหสุรังปัทถวสังวิสุเทเวสัพพิพรังเมเทพไทเทวามาสถิตณสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิด สวมจีพระยุคลบาทอภิวาทน้อมประนมสมพยุเทพยธาดาร่วงเทวาทุกวงทรงแสดงความสวัสดีเจริญที่ตามระบอบหนึ่งข้าขอนอบน้อมแห่งพระธรรมผู้จำนงธรรมทายาทแห่งมณีนาถจอมธรรมแดนนิพพานคือพระสงฆ์ได้นำตรีสมบัติสมบัติพร้อมเดชะพระรัตนตรัยยอมอยู่เหนือกาวกมลโสที เทินโอมพระภูมิ พระแม่ธรณีจุดถูกผมนะครับ ปุงภารีตังเปยะเทวรายะอาคาจันตุปริปุญจตุสวาหายะนะมะมิศิลสานาโกเตเมสุปฏิสัพพทา ปรธมิงทะตะระโทจมหาราชาทิตาภาคีเตปิตุมเหอรคันตุอาโรคเยนะสุเข นะจาอาคเนทัสมิงพุทธโพจมหาราชาทิตาภาเคเตปิตุมเหอรคันตุอาโรคเยนะสุเข
บ่มั่นใจแม่นบ่นี่ บ่มั่นใจว่าสิได้กลับบ่ได้กลับแม่นบ่นี่
นะจา ทักษิณรูปักโคจมหาราชาทิตาภาเคเตปิตุมเหอรคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา
เป็นกำนัน
อืม
อรดีสมิงจมหาเทวาทิตาภาเคเตปิตุมเหอรคันตุอาโรคเยนะสุเข
อืม อืม
นะจาปัจฉิมรูปักโคจมหาราชาทิตาภาเคเตปิตุมเหอรคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาพายัพพัสมิงนาคราชาทิตาภาเค
ว่าเป็นกู้อยู่มือเดียวนี้
เตปิตุมเหอรคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอุดรตัสมิงสุเวโรจมหาเทวาทิตาภาเคเตปิตุมเหอรคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอีสานดัสมิงยัคฆาจมหาเทวาทิตาภาเคเตปิตุมเหอรคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา สูปะพยจนะสัมปันนังปริปุญจตุโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉา มิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉา มิอุปรัสมิงทิสาตัตตาโรเทวามหาเทโวจันโทจะอินโทจะรามโนโหจะเศรษฐีทิทังทิโท จะสุรปโค จะเทวเสโท จะเทวดาอินพรหมเสโท จะ เอเตช ตาโรเทวามหาเทวาธรรมาคัจฉันตุอาคัจฉันตุปฏิคัจฉันตุทิโตจะสุโคจะเทวเสโทจะเทวดาเสโทจะลุกเทวดาเสโท จะเทวดาเสโท จะทินังวาสยานังวาระติตังวามหาเทวา ติอายันตุกุมมะเทวังนะมะมีข้าพเจ้าพ่อยอกรทุลีอันนี้ดีจงจิตอัญชลีพระภูมิสมยามีไดยนชัยมงคลเทเวศบรรลือเสือกระเดียงตักเชิญอารักษ์ปาโมดเอื้ออิงโสสนับน้อมคำนับจากอาจมาดลสู่มณฑลพิธีตำแหน่งนี้ข้าพระเจ้าเชิญเอาเพื่อแต่งเติมเพื่อนายกเทพไทเทวาพระภูมิโสดสถิตอาจที่มหาดดำกลพร้อมโตขนชาติหนึ่ง พร้อมสักการะถูกเทียนมาไรพึงพิษควรชอบโตขนตชาติโดยศรัทธาเจมศักดิ์และเทวสิทธิ์จำนงข้อพระภูมิเทพไทยเทวาทั่วสากลจักรวาลโปรดรับสัพพีพึงยินดีจงจิตอำนวยพรให้ผู้ร่วมพิธีในนั้นตลอดจนบุตรหลานบริวารและครอบครัวผู้มีใจศรัทธาสถาวรสวัสดิ์สุขบำราดทุกข์นรโศกบำราดโรคนฤภัยปัทวะใดอย่ามีมาแผ่วผ่านราคีคองขอดิษอำนาจองค์พ่อโต ปู่เหล็กพุทธพันธ์ปู่เหล็กพุทธพันธ์ เทพไทยเทวาเทวดาและอินพรหมผู้สถิตณสถานแห่งนี้ธนะเทวดา ผู้รักษาธนสมบัติแห่งนี้ตลอดจน เจ้าอาวาสทุกรูปทุกนาม โปรดสัพพีพึงยินดีจงจิตอำนวยภัยพิธีบวงสรวง หลวงพ่อโตแห่งวัดป่าบันติวพ่อโตแห่งนี้ให้บูรณะจัดสร้างให้เสร็จสมบูรณ์ <coughs> ในเร็วพันเทิน กะเสมสำราญกยาบททุกเมื่อเพื่อภูมิเทพานุเคราะห์แม้สิ่งใดดำริมีประสงค์สิ่งนั้นเร่งพร้อมอย่าค้างอย่าขัดข้องแรมนานเลยนะสิทธิ์ใดสมประสงค์พลันเทินนะมามิอธิปติมหาเทวันท่านมีบุญญาอิทธิฤทธิ์คือพระปรเมศวรเป็นเจ้าได้มาครอบครองว่ากล่าวพามฤาษีมุนีให้เป็นกรรมสิทธิ์และมุนิกรอมรคณานทุกคะแนนวิชาเทวดาอันรักษาสรรพสิทธิ์ในภูมิโลกนี้การระบาดนี้ข้าพุทธเจ้าจักทำพิธีกรรมตามกติประเพณีบรรวิสัยจารีตโบราณข้อเด็ดอำนาจราชาอิรวนอิส่วนราชาธิราชเจ้าเทพไทยเทวาผู้เป็นใหญ่จงประสานจิตอิสรภาพให้พิธีนี้เสร็จสมบูรณ์พูนพ้นทุกประการฉับพลันเถิ นชัยยะหริเทวังชัยยะพมมารัตตังสุริยันจันทิมาอาโปปัทวีเตโช วายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาจะยะสาสหเมตตาเทพไทเทวาจงบังเกิดแก่สถานที่แห่งนี้และผู้คนมาสักการะกราบไหว้ขอพรทุกครั้งไปเถินนวะเทวคหาข้าแต่เทพเจ้าเก้าพระองค์จงจำเพาะดปะเคาะนอกในสมยาอาทิตย์อังคารพุธพระเสาร์เทพบุตรพระฤหัสบดีพระศุกร์เทเวศ พระเกศเทวันอันดำเนินรอบจากปกติดีโดยวิธีสัญจรดุจเราโหราตั้งแต่งแบ่งเคาะเจาะจงว่าพระข้อนอกใดองค์ใดมาตองเดชสีมนตรีวรวารายุบรรลุที่เดิมสมาทับรวบธาตุไร้กอดก่อภัยหนึ่งพระข้อใดๆก็ ดีซึ่งเป็นการกินีเดิมพยากรณ์ว่าปุตติปุตตะสุภาราศีราภะขอดุละทานโทษเหตุที่โหดยาได้ เป็นข้อลำดับเส้นคายขจัดตัดสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีเจริญสีเสกสะสละสิ่งโศกโรคสูญก่อเพิ่มพูนสัพพลาภจงไหลอาบมาทั่วธารารอบทิศจงสำลิดประสิทธิพรกษัตริย์เจ้าให้แด่คุณพ่อคงชาญมามีสกุลตลอดจนศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาและผู้ร่วมพิธีในวันนั้นให้มีความสุขให้มีความเจริญให้มีชนมายุมั่นก็เขตขั้นร้อยปีเศษเสริมทวีร้อยปลายทุกเมื่อเพื่อพดุงช่วยบำรุงบริรักษ์เปลี่ยนพิทักษ์นิรันดรสมดุจพรข้าอ้างอย่าร่างขาดแคล้วแรมนานเลยนะ สิทธิกิจจังกิจจานุกิจใดซึ่งบำเพ็ญพิธีกรกิจพิธีบุรณะจัดสร้างองค์พ่อโตวัดป่าบันติ้วแห่งนี้จงเสร็จสมพรอย่าค้างอย่าขัดข้องแรมนานเลยนะ สิทธิกำมังการงานพดุงช่วยบำรุงอย่าช้าอย่าได้เลิกอย่าได้ราสิทธิ์ได้พลันพันเถิดนา สิทธิการิยตถาคโตพระสันเพชรเผด็จมารหมอชั้นใดปลอดภัยแล้วขอให้พ้นภัยผ่านฉับพลันแลนาสิทธิเตโชชโยนิจังเดชอำนาจแผ่ทั่วพ้องอริสยองย่อนหาวจงมีชัยชนะทุกด้านปราบร่างภัยลีแลนา สิทธิราโพนรันตลังสัพพลาภทุกสิ่งสัพจงอยู่ณสถานที่แห่งนี้ให้ผู้มาขอพรได้หลั่งล้นจากทั่วนิรันดร์เทิน